วันนี้เราก็จะไปอาคารตรงนี้กันนะคะ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านลู่กัง รถคันเล็กๆที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นรถนำเที่ยวของลู่กัง เราก็สามารถไปเช่าพร้อมคนขับ แล้วก็ให้เขาพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆของลู่กังได้เลย
ออกมาข้างนอกคนเดียววันนี้ ลมก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิม เหมือนกับแดดออกอย่างเงี้ย แต่อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นแล้วลมก็แรง ตรงนี้เขามีการจ่ายเงินเข้าด้วยนะคะ ถ้าเป็นคนลู่กังเองจะไม่เสียตังค์เข้าไปดูได้เลย แต่ถ้าเป็นคนนอกพื้นที่ต้องเสียเงินค่าเข้าด้วย ฮัลโหล
你好，一位吗？
ของเก๋จ่ายไป130นะคะ
谢谢。
เสีย130หยวน เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมาก เดินเข้ามาแบบก็เห็นความสวยงามมากๆแล้ว ช่วงเข้าประตูเขาก็จะมีของเล่นสมัยก่อนให้เราแบบจับมาเล่น เดินไปทางนี้กันก่อน เดินไปศาลานั่งเล่น ศาลานั่งพัก ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งของตัวอาคาร อ๋อ วันนี้เขาไม่ได้เปิดน้ำตก ตรงนั้นเขาจะมีน้ำตกด้วยนะคะ วันที่เก๋มาวันแรกอะ่ะ มีน้ำตกด้วย แล้วก็ไหลมาตามเขาเรียกว่าอะไร ตามสระเล็กๆตรงนี้ แล้วก็จะไหลวนทางนี้ด้วย ตอนที่มาก็คือมีน้ำทั้งหมด น่าจะเป็นวันนี้ไม่ใช่วันหยุด เขาก็เลยไม่เปิด วันนี้เป็นวันธรรมดาก็เลยยังไม่มีคนเข้า น้ำตกก็ไม่เปิด แต่ก็ดีมันก็คนก็ไม่เยอะ ลมแรงแล้วก็อากาศเย็นด้วย แต่ก็ยังดีที่มีแดดให้บ้าง มีแดดให้อยู่ เดี๋ยวพาเดินตัวรอบๆอาคารกันก่อน พาเดินดูฝั่งนี้ เสียดายวันนี้เขาไม่ได้เปิดน้ำ <laughs> มันก็ตรงนี้ก็เลยเป็นแบบแห้งๆ ดูไม่สดชื่นเท่าไหร่ ข้างบนตรงนี้ก็จะขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่าขึ้นไปก็ไม่มีอะไรหรอก เหมือนให้ชมจากมุมสูงอ๋อเดี๋ยวพาขึ้นไปส่องข้างใน พาขึ้นไปกันนิดนึง ตรงนี้เขาก็ไม่ให้เข้าแล้ว แต่เก๋ก็จะมาถ่ายตรงตัวอาคารด้านข้าง ด้านนี้ให้ทุกคนดู ทุกคนจะได้ยินเสียงลมโดยตลอด เพราะลมพัดแรงตลอด ลมบางทีเขาจะมาแบบวืดแรงๆเลยนะ ตรงนี้จะเป็นอาคารหลังเล็กๆ แต่เดินเข้าไปก็คือ ทอยเล็ต ห้องน้ำ ว่าทำห้องน้ำให้เข้า เดี๋ยวเข้าไปส่องนิดนึง ทางนู้นคือทางเข้าห้องน้ำ พอหันออกมาก็จะเป็นตัวอาคาร เดี๋ยวพา เข้าเดินดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกลางตัวอาคารนะคะ ข้างในประตูเข้าไปเป็นกลางตัวบ้าน เขาก็ทำแบบเปิดโล่งเลย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสุดแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวก็เดินสู้ลมกันไป เดินมาทางด้านหน้าก็จะมีธงชาติของไต้หวันอยู่ด้วย มามอง ตัวอาคารของเขา ตัวอาคารของเขาเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากเลย เราไม่สามารถที่จะเข้าไปบันทึกภาพหรือว่าบันทึกวิดีโอด้านในได้นะคะ ถ้าเข้าไปเยี่ยมชมอย่างเดียวนะได้อยู่ ก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายข้างในมาให้ทุกคนดูได้ แต่เก๋ก็ก่อนหน้านั้นเข้าไปชมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านในจากข้างหน้าก็จะมีรูปปั้นอยู่ข้างใน เดี๋ยวทีนี้พาเดินไปดูด้านข้างด้านนู้น ดีจังเลยไม่มีคน <laughs> เดินสบายดี เนี่ยวันหยุดวันนั้นที่เก๋มาเขาก็จะเปิดน้ำตกจากตรงนี้แล้วมันก็จะไหลไปรอบเลย ด้านนี้ก็เหมือนเป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยหลังหนึ่ง ข้างในก็มีของเยอะนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นห้องนู้นห้องนี้ ทำเป็นคล้ายๆนิทรรศการให้เราดูอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ขายกาแฟ แล้วก็นั่งดื่มกาแฟอยู่ตรงนี้ เป็นบ้านมีความเป็นจีน จริงๆน่ะอยากให้ทุกคนได้เข้ามาแล้วเข้ามาเห็นด้านใน แวบๆส่องสักหน่อย ตรงนี้เขาจะเป็นห้องครัวนะคะ
ไม่สามารถเข้าไปบันทึกวิดีโอได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การทำครัวต่างๆ
ตรงนั้นก็จะอยู่ภายในบ้าน ส่องให้ได้แค่นี้เดี๋ยวเก๋ไปสั่งกาแฟดีกว่า สั่งกาแฟมานั่งดื่ม ตัวนี้คือด้านในของร้านกาแฟ ให้โอเค ลาเต้ hot yes ด้านในก็น่านั่ง จะนั่งด้านในหรือด้านนอกดี พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านลู่กังนะคะ เขาก็จะรวบรวมเอาโบราณวัตถุของราชวงศ์หมิงกับราชวงศ์ชิง ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเบื้องเคลือบ ภาพถ่ายโบราณหินแกะสลักพวกเครื่องเย็บปักถักร้อย เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะ อย่างรองเท้าอย่างเงี้ย ก็จะเป็นรองเท้าจีนแบบที่ว่าปลายแหลมปลายเล็กๆอ่ะ ก็จะมีพวกเครื่องดนตรี เครื่องครัว เตารีด เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีภาพถ่ายโบราณ โต๊ะตู้เตียงสมัยโบราณนะคะ แล้วก็มีหีบโบราณด้วยจากที่เก๋ได้เข้าไปดู ก็จะมีพวกเครื่องเขียน การเขียนหนังสือจีน แล้วก็เกี้ยวนะคะ เขาก็มีเกี้ยวให้ดูด้วย และตัวภายนอกอาคารนะคะ เขาก็ได้นำเอาสถาปัตยกรรมของเอเชีย แล้วก็ตะวันตกมาผสมผสานกัน ก็เลยกลายเป็นความแตกต่างที่ลงตัวแล้วก็สวยงามอย่างที่เราเห็น ใครที่ได้มาลู่กังนะคะ พลาดไม่ได้เลยอยากให้มามากๆ เป็นสถานที่ที่จะต้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมาดูพิพิธภัณฑ์ศิลปะพื้นบ้านลู่กัง เราก็จะมาเดินเล่นไปหาเดินเล่น ออกทางไหนดี แล้วก็ดูบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคนแถวๆนี้ด้วยเลย บ้านที่นี่เขาก็จะเป็นหลังเล็กๆนะคะ ถ้าไม่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะอยู่ เหมือนอพาร์ตเมนต์ห้องพักอพาร์ตเมนต์เป็นตึก เจอร้านชา ขายน้ำ ขายทาโกยากิ แวะไม่แวะ แวะไม่แวะ <laughs> ไม่แวะแล้วกัน ขี้เกียจเข้า อ๋อ อันนี้ร้านขายรถมอไซค์ อันนี้มอไซค์ที่ตั้งโชว์ตั้งขาย เป็นแนวสกูตเตอร์ทั้งหมดเลย พาเดินเล่นกันนะคะวันนี้ ฝั่งนู้นก็คอสเมติก แล้วก็อาหาร เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวเดินเข้าไปดูดีกว่า ดูเป็นหมู่บ้าน เหมือนหมู่บ้านโบราณ เห็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านคล้ายๆบ้านสมัยก่อน อ๋อ ดูมีความเก่าแก่ ข้างในก็ไม่มีอะไร เป็นซอยเข้าบ้านเนาะ โดจา น่าจะขายพวกน้ำ ขายขนมปัง เดี๋ยวเข้าไปดูขนมปังดีกว่า พาดูขนมปังกัน แนวไส้กรอกฮอทดอกนี่ดิฉันชอบ ข้ามถนนที่นี่ต้องข้ามทางม้าลายนะ จะข้ามสเปซสปะไม่ได้นะ เข้าร้านนี้โพย่า ที่นี่คนรักเครื่องสำอางเนี่ยจะชอบมาก จริงๆไม่ใช่เฉพาะเครื่องสำอางนะ ทั้งขนมของกินของใช้ เครื่องแต่งกาย โอ้หลายอย่างทุกอย่างอะ เดินเล่นกันต่อ เมื่อกี้ไปฝังตัวอยู่ในโพย่าตั้งนาน เจอร้านน้ำส้ม ดิฉันก็อยากกินน้ำส้ม อาหารของทอด นั่นร้านอะไรสีส้มคอสเมตหรอ เห็นแนวเครื่องสำอางไม่ได้ก็ต้องแวะสินะ อ๋อ ขายเครื่องสำอางด้วย แล้วก็ของใช้ อยู่ใกล้ๆกับโพย่าเลย ที่นี่ก็ขายเครื่องสำอางเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มีของชายด้วย แนววัตสัน ตัวนี้เป็นโฟมอาบน้ำของ Biore 1,000 กรัม 139 วิถูกถูก ตัวนี้ก็ครีมอาบน้ำเหมือนกัน ใช้อยู่ในบ้านเพื่อน หอม 1,000 ml 199 ถุงเท้าลายน่ารักน่ารัก ตัวนี้ออยของนุกเล็ก อันหนึ่ง ที่นี่มีขายของนุกหลายอย่างเลย ครีมเซราวี ขาย 99 ซื้อค่ะ ร้านตรงนู้นเขาก็ขายเกี่ยวกับพวกอาหาร เนื้อผักของกิน ร้านสีแดงแดง ขายเสื้อผ้า เข้าไปดูนิดนึงแล้วกัน ร้านอะไรเนี่ย ขนมหวาน โอ้เดี๋ยวดิฉันจะลองนั่งกินขนมหวานก่อนแล้วกัน ตัวนี้น่าสนใจ เดี๋ยวจะสั่งตัวนี้
มาแล้วนะคะ ขนมหวาน เดี๋ยวชิมดูหน่อย อันนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้ไอ้กูขาวๆเนี่ย กินประจำอยู่นะ อยู่ที่ไทยอะ ไม่ได้ร้อนมาก น้ำเหมือนน้ำลำไย เต้าหวย อ้าวนึกออกแล้ว <laughs> มันคือเต้าหวย เดี๋ยวดูอีกก้อนนี้ คล้ายๆกับ บัวลอยหรือเปล่า อร่อยอยู่นะคะ แต่ไม่ค่อยร้อน ถ้าร้อนน่าจะดีกว่านี้ ค่าเงินที่เก๋แลกมานะคะ ใช้เงินของเรา 1.185 ได้เงินของไต้หวัน 1 บาท ใกล้เคียงกันนะคะ ก็เสียเปรียบเขานิดนึง
กินเสร็จเรียบร้อยก็เดินต่อ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะคะ6 โมงเย็นนิดๆ อันนี้คือร้านขายลอตเตอรี่นะ แต่ไม่รู้หรอกว่าซื้อยังไง เดินไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่คิดหาทางกลับนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูร้านนี้ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ขายอาหาร ผักผลไม้ เครื่องปรุงในการทำอาหารทำกับข้าว ของสด หมูไก่ปลา อาหารแช่แข็งก็มี อยู่ลู่กั่งในถนนเขาลัดเลาะเขาแบบทะลุหากันได้หมด เมื่อกี้เดินไปเดินมาเอากลับมาทางเดิมอีกแล้ว ตรงนี้จะเป็นร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ไม่แน่ใจว่าขายด้วยหรือเปล่า อันนี้ขายของในบ้าน ขายของชำ จะหาทางกลับแล้วนะทีเนี้ย เมมจะเต็มละ มาแวะถ่ายรูปที่สวนสาธารณะอีกสวนหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ 15 องศาแล้วก็ลมแรงอีกเช่นเคย แต่งสวนด้วยแสงไฟ ปีกระต่ายเขาก็ตกแต่งเป็นรูปกระต่าย แต่งไฟสวยตามต้นไม้เนี่ย ทำเป็นระยะลงมา ตรงหน้าสวนสาธารณะก็จะเป็นวัด ตอนนี้วัดก็ปิดแล้ว เพราะว่าค่ำแล้ว สวยสวยจัดไฟตัวตุ๊กตาตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้เขาเรียกอะไร กวางหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อันนี้ดูตามเขา <laughs> เขาน่าจะเป็นกวาง ตรงนี้ก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งแล้วที่เขาจะจัดเทศกาลโคมไฟ ก็เป็นการเตรียมงาน เอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย
เกลียดมากเลยน่าเกลียดมากเลย
เพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่โอเคที่
<laughs> ฉันโกรธมากเลย
เอาแก้วเหล้าแก้วเบียร์แก้วสปายของฉันมาใส่น้ำส้มไม่สมศักดิ์ศรี
เราอยู่วะ
นี้มาขาหมูของอิงห้วย I love มาก อร่อยมาก อิงห้วยฉันตั้งใจกินมากเลยนะ
อันนี้ของฝากจากร้านข้าวกล่องข้าวกล่อง
ข้าวแก่ก็ใจดีใจดีเนาะเธอเนาะ อันนี้อะไรนะ
น้ำเฉาก๊วย
น้ำเฉาก๊วย
เฉาก๊วยร้อน
ข้างล่างมีทั้งถั่วเขียวถั่วแดงแล้วก็มีเป็นแป้งคล้ายๆกับบัวลอย มีอะไรอีกเธอและเม็ดอะไรวะเนี่ย